SCB First Privilege Banking
ผมว่าชีวิตเราเนี่ยต้องเดินหน้าต่อเนื่องนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่าประสบความสำเร็จเนี่ยก็เหมือนเป็นจุดหนึ่งที่เราต้องเดินข้ามไป เป้าหมายในการทำงานของผมเนี่ยผมอยากเห็นสินค้าไทยเนี่ยได้ไปพังงาดในเวทีโลก เป้าหมายในการลงทุนเนี่ยต้องบอกตรงว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่มีเวลา ผมไว้ใจ SCB First เขาเป็นมืออาชีพทางการเงิน เขาเข้าใจว่าเราอยากได้อะไร ที่น่าประทับใจเลยก็คือเรื่องของการอัปเกรดตั๋วเครื่องบินนะฮะ SCB First เนี่ยสะท้อนไลฟ์สไตล์หลายๆอย่างที่ผมอยากจะมีและอยากจะไป แล้วก็ตอบโจทย์วิธีการใช้ชีวิตของผมครับ เอกสิทธิ์ที่ SCB First ให้เนี่ยมันเหมือนรางวัลนะฮะ มันเหมือนจะตอบความสำเร็จว่าเนี่ยเรามาถึงจุดหนึ่งแล้วนะ แล้วก็สามารถจะแบบ enjoy ไปกับชีวิตเราได้ครับ
SCB First Service Center 02 777 7788 SCB First Privilege Banking.